เบิ่งดอกไม้งามๆแล้วก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เพิ่นจัดไว้เนาะพี่น้องเนาะ มุมนี้ก็งามจ้า เฮ็ดประมาณว่าเป็นสวนส้มเนาะ สวนส้มที่ไม่มีส้ม <laughs> เพิ่นก็จัดไว้ได้ดีอยู่พี่น้อง จัดไว้ให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปมาเซลฟี่เนาะ แม่นต้นอีหยังบุขามเทศคือใด ใบคล้ายๆขามเทศสงสัยขามเทศยักษ์เนาะ ขามเทศพันธุ์ใหญ่ พุ่นน่ะจ้าเพิ่นก็จัดไว้สวยงามมากๆหลายเติบอยู่เด้พี่น้อง จัดไว้เป็นสวนเป็นล็อก เป็นล็อกเป็นโซน ไว้ให้นักท่องเที่ยว มาถ่ายภาพมาเซลฟี่เนาะ โอ้ยรู้สึกว่าคุ้มค่าข่อยก็รู้สึกว่าข่อยได้มาย่างเลาะอยู่ในสวนส้ม <laughs> โอ้ พู้นนะ ลมกะสุดยอดเลย พู้นนะอันนี้ก็คือจุดที่เพิ่นเอาไว้ถ่ายภาพเนาะ ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพได้เซลฟี่พี่น้อง จุดนี้ ก็เห็นจัดไปสวยงาม อีกคือเก่าหั่นละได้หม่องเที่ยวจุใจ ประมาณว่าได้มาเลาะสวนส้มพุ่นละแต่พี่น้อง จัดหม่องไว้ให้เซลฟี่เนาะให้ถ่ายรูปมีหลายจุดหลายหม่องหลายโซน กว้างแฮงถ้าพาลูกพาหลานมาคือสิมักแฮงมักคักโอ้สโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด <laughs> มื้อนี้ได้มาเก็บส้มอยู่สวนสโนไวท์เด้พี่น้องพุ่นน่ะเอ้ยสวยงามมากๆเลย สวยมาก อันนี้เพิ่นก็จะจัดเป็นซุ้มเป็นบูธไว้เนาะบริเวณด้านนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งเป็นมุมให้ถ่ายภาพพี่น้อง ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาหลายพอสมควรเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ แต่ว่าคือบริเวณเพิ่นกว้างคัก เดี๋ยวจะย่างไปอีกด้านหนึ่ง อีกโซนหนึ่ง เพิ่นก็จะจัดหม่องไว้ให้นักท่องเที่ยวมาเบิ่งน้องแกะน้องแพะ ให้ถ่ายรูปเนาะค่ะเนาะ เป็นจุดเป็นโซนไว้ โอ้ มุมนี้ก็สวย มุมนี้ก็สวย โอ้ บรรยากาศสดชื่นแฮง จะมีโซนมีมุมให้ถ่ายรูป แวะทางนี้ก่อนพี่น้อง พุ้นน่ะ จะเฮ็ดไว้ ถ่ายรูป สวยงามคักพี่น้อง บางช่วงก็จะเอาเสียงบรรยากาศ เสียงธรรมชาติมาฝากพี่น้องเนาะ ด้านนั้นจะพาไปเบิ่งน้องแกะ น้องแกะ สบายดี โอ้ อยู่มุมนั่นค่ะ เป็นซุ้มแฟนซีต่างๆ เนาะ ไว้ให้น้องๆ หนูๆ ถ่ายรูปถ่ายภาพ โอ้ ด้านในก็แม่น อันนี้จะเป็นแกะ พี่น้อง พี่น้อง เอ้า ออกมานอนนอกคอกนอนหมอนี่เนาะ <laughs> เป็นตาฮักบ่พี่น้อง เพิ่นออกมานอนพิงแดดอยู่ข้างนอก <laughs> เพิ่นน่ะ เอ้ยเป็นตาฮัก น่ารักมาก น่ารักมาก นี่เพิ่นก็นอนพิงแดดสว่าง พุ้นน่ะ คุ้นคนขนาด คุ้นคนขนาดเลย มันก็สิมีจุดจำหน่ายอาหารแกะเนาะพี่น้อง จำหน่ายอาหารแกะ อ้าว มาอีกโซนนี้ก็จะเป็น จัดไว้ เอาตัวเลาะแล้วบ่ หรือย่างมานี่เลย อยู่ตรงนั้นเพิ่นมีกาแฟขายบ่ หม่องที่เฮาเคยมาถ่ายรูป กินกาแฟบ่ นี่แหละพี่น้อง โอ้ สวยงาม บรรยากาศดี สดชื่นขนาด พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า